คุณผู้ชมครับล่าสุดคุณสรยุทธสุทัศนจินดาพิธีกรข่าวชื่อดังนะครับได้ออกมาขอโทษขออภัยแล้วก็ลบคลิปวิดีโอในรายการกรรมกรข่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากไปมีพฤติกรรมการอ่านข่าวล้อเลียนอัตลักษณ์ของเขมรนะครับเรื่องของการออกเสียงการใช้ภาษานะครับโดยบอกว่าตนเองนั้นรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับคุณไบรท์ที่นั่งอ่านข่าวแล้วก็ทำเสียงตามที่คุณสรยุทธสั่งนั้นเนี่ยนะครับเธอโดนบังคับนะไม่เกี่ยวข้องนะครับโดยคุณสรยุทธย้ำนะครับว่าการเป็นสื่อหลักจะมีพฤติกรรมหรือว่าอ่านข่าวในลักษณะของการล้อเลียนอัตลักษณ์และก็ภาษาแบบนั้นไม่ได้เป็นอันขาดนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการลบคลิปแล้วก็ขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับคือแกก็ให้เหตุผลนะครับว่าแกอาจจะอินไปสักนิดนึง ในการอ่านข่าวนะครับหลังจากไปเห็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับคนเขมรที่อพยพมาสมัยสู้รบสงครามเขมรแดงแล้วก็เข้ามายึดบ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วนะครับใช้คำว่าอินไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยืนยันว่าการเป็นสื่อหลักไม่ควรที่จะไปล้อเลียนอัตลักษณ์แบบนั้นล่าสุดเจ้าตัวลบคลิปแล้วก็ขอโทษแล้วนะครับ